วันนี้จะลงมือปลูกผักนะคะสองอย่างสามอย่างนะก็คือหน่อไม้ฝรั่งนะคะพี่เซอร์ไถที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ตอนนี้ที่ไถให้เนี่ยก็คือจะปลูก radish แล้วก็เอ่อแครอทค่ะ กำลังไถที่ ปลูกสามอย่างเลยวันนี้คือตั้งใจจะทำให้เสร็จนะก่อนที่ จะสิ้นเดือนนี้ค่ะนะ อยู่ที่มาให้กำลังใจป้าป๋าเหมือนเดิมค่ะ เป็น radish พันธุ์นี้นะคะ เนี่ย หัวยาวนิดนึงค่ะ ลูซี่ มองยังลูก มองยังคะ ได้เวลาลงมือปลูกหน่อไม้ฝรั่งแล้วนะคะ ไม่รากมันนะ มิเซอร์ไปจุ่มน้ำแล้วนะต้องจุ่มน้ำก่อนปลูกค่ะเพื่อที่จะให้มันชุ่มชื้นนะนะ นี่ จุ่มแล้วนะ แล้วก็เอาลงดินแล้วค่ะนี่เห็นไหม มิเซอร์ทำดินได้แบบหือ เรียบเนียน คือต้องปลูกห่างกันเว้นระยะนิดนึงเพราะว่ารากไอ้ หน่อไม้ฝรั่งมันยาวค่ะมันจะแบบยาวมากเลยนะ ยาวสุดๆเลยค่ะ <laughs> ถ้ามันสามารถที่จะแทงดินได้มันแทงไปเลยนะ ก็ มันจะอยู่ได้นานเลยนะคือได้ตลอดเลยอะเพราะว่าถ้าปลูกกันตรงนี้แล้วก็เลยเออ นะเพราะว่าดินตรงนี้มันมันมัน มันนิ่มด้วยนะ นี่ ก็จะประมาณยี่สิบต้นนะคะที่ปลูกกันนี่ก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ
La tierra va muy bien, ¿eh?
ก็
Va muy sueltita.
อืมมิเซอร์เนี่ยคือทำดินให้มันแบบนุ่มๆมากนะเพราะว่าดินตรงนี้มันออกจะแข็งๆนิดนึงนะ
Trabajando toda tarde.
ก็ ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีค่ะว่ามันจะออกโผล่มาต้นกันขนาดไหนนะ ปลูกนี่คือปลูกทิ้งไว้เลยนะ มันจะขึ้นของมันเองโดยอัตโนมัตินะคะ เมื่อถึงเวลาของมันนะ เพราะว่าเขาบอกว่า อ่า อะไรอะ ไม่ต้องตัดทิ้งไม่ต้องอะไรอะ มันขึ้นมันเองอะ เราก็เลยเออ เอาตรงนี้กันดีกว่าเนาะ ปลูกตรงนี้เลย จะได้แบบว่าอยู่ใกล้บ้านด้วยอะไรเงี้ย เดินเก็บกันง่ายๆ ติดกับรั้ว เพราะว่าตรงนี้นะเห็นไหม เนี่ยค่ะ รถจะปลูก อาร์ติโชกนะ อันนี้คืออาร์ติโชกที่รถปลูกล่าสุดนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะ แต่ไม่เคยได้เก็บมันนะ แต่ว่ามาเก็บกินปีนี้ อันนั้นก็จะเป็น เอ่อ รถปลูกแครอทกับ radish นะคะ นั่นมันอาร์ติโชกอันแรกปีแรก Bueno, cariño, yo creo no hay jabalí para walk tu tierra, ¿no?
¿Cómo? Jabalí.
Porque aquí, ¿sabes? En este sitio es su favorito.
Entonces, el can, yo podía esperar que hiciera el agujero ya.
Bueno.
Ya.
บอกมิสเตอร์นะคะว่าตรงเนี้ยมันเป็นถิ่นของไอ้หมูป่ามันชอบมาหาอะไรแทะกิน มาขุดกินแถวเนี้ย มันเหมือนแบบมีวิตามินอยู่แถวเนี้ยแล้วก็มาปลูกอยู่ตรงนี้นะ คือตรงนี้คือมันมันมันอยู่ตรงนอกบ้านแล้วนะเราก็เลยไม่สามารถที่จะล้อมรั้วได้นะคะ เพราะว่าทางรัฐบาลยังไม่กำหนดให้ล้อมรั้ว โอ้โห ไม่รู้ใครขับมอเตอร์ไซค์อย่างนี้โทรแจ้งตำรวจ
Ahí, ahí.
โอ้โห บ้วยเนาะ
Me pide la cabeza.
ไม่เสียวจะเคลี้ยงหินใส่หัวมัน โอ้โห มันไม่กลัวโควิดกลัวอะไรเลยเนาะ อ้ายนี่ บริเวณที่รถจะต้อง เอามาปลูกผักอะไรนะ คือมันหญ้าขึ้นเต็มแล้วค่ะ เห็นต้นกล้วยไหมคะโน่นริมๆนู่นนะคะ
No, mucho, sé que sale un montón, No, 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 no solo aquí. No veo cómo sabe. No, non me foste, se me cago en todo. Me traballar a terra, eh. Marcos, eh, forma.
เรียบร้อยนะคะ แครอทกับ radish นะ โรยเรียบร้อยอ่ะ คาดว่าน่าจะขึ้นเยอะนะ ปีนี้ปลูกแครอทใหญ่ค่ะ แต่ว่า radish ปลูกไม่ใหญ่มากนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครกินนะนะ โอเค เรียบร้อย โอเค
Ok.
Adiós. Ciao ciao.